วันนี้จะมารีวิวกีต้าร์โปร่งไฟฟ้าไซส์มินิที่เป็นลายไม้สวยๆแบบนี้นะครับ พกพาง่ายสะดวกต่อการใช้งาน และมาพร้อมกับราคาที่สบายกระเป๋า จะเจ๋งแค่ไหนเราไปดูกันครับ
เต่าแดง
สวัสดีครับพบกับช่วงเต่าแดงแสดงของนะฮะวันนี้พบกับผมครูตังเต่าแดงนะฮะมาครับใครที่กำลังมองหากีตาร์โปร่งไฟฟ้าไซส์เล็กๆสักตัวไว้เล่นกับเพื่อนหรือใช้เดินทางสะดวกสะดวกเนี่ย ผมแนะนำตัวนี้เลยฮะกีตาร์ตัวที่ผมถืออยู่เนี่ยมีชื่อว่า Amari ฮะเป็นรุ่น Am mini 36อ่าไซส์ สามสิบหก มินิกระทัดรัดอย่างนี้นี่เองนะ เป็นไงฮะดู ลายไม้สวยอย่างนี้นะฮะผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่คลาสสิกลงตัวมากๆแล้วผมบอกเลยว่าใครได้ไปเนี่ย คุ้มมากๆเพราะว่าสเปคที่เขาให้มาเนี่ยคุ้มเกินราคามากๆงานเขาดีจริงๆนะโอเคครับก่อนที่เราไปฟังเสียงแบบละเอียดและสรุปว่าตัวนี้น่าซื้อขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูฟีเจอร์เด็ดและสเปคของเขากันก่อนแล้วกันครับมาครับมาดูที่ฟีเจอร์ข้อแรกกันก่อนเลยแล้วกันนะฮะข้อที่หนึ่งนะฮะไม้หน้าเขาเนี่ยเป็นไม้ spruce นะฮะข้อดีของไม้ spruce ก็คือ ทำให้เสียงมัน warm warm นั่นเอง warm warm คืออะไรนุ่มนวลอ่าอุ่นๆผมบอกเลยว่าไพเราะเสนาะหูแน่นอนนะโอเคครับต่อไปครับข้อสอง คอเล่นง่ายมากๆจับถนัดมือสุดๆอ่าผมบอกเลยว่ามือใหม่ไม่ต้องกลัวเล่นได้แน่นอนนะฮะ ต่อไปครับเขาให้ภาคไฟฟ้ามาด้วยอ่าเป็นของ Enya เลยนะผมบอกเลยว่าคุ้มค่าสุดๆกับราคาแค่นี้ได้ภาคไฟฟ้าตัวเล็กกระทัดรัดโอ้โหเยี่ยมจริงๆนะฮะโอเคครับนี่เป็นฟีเจอร์ทั้งหมดของเขาแล้วนะฮะ ในส่วนต่อไปผมพาไปดูสเปคดีกว่านะฮะ ไปครับ โอเคครับ เรามาดูสเปคของเขากันเลยดีกว่านะฮะ โอ้โห ผมบอกเลยว่าสเปคที่เขาให้มาเนี่ย คุ้มเกินราคามากๆนะฮะ ใครได้ไปนี่คือคุ้มจริงๆอ่ะ อ่ะ ผมเชียร์นะตัวนี้นะ โอเคครับ Amari มากันทั้งหมด สองรุ่นด้วยกันนะฮะ เป็นภาคไฟฟ้าและภาคธรรมดาเนาะ โอเคฮะ มีสองรุ่นเนาะ
Okay.
โอเคครับ ไม้หน้าเป็นไม้ spruce นะฮะ ไม้ข้างไม้หลังเป็นมอฮอกกานี อ่า พรีเมียมโคตรๆเป็นถือว่าเป็นมาตรฐานของกีตาร์โปร่งเลยแหละนะ โอเคครับ bridge เป็นของ rosewood อ่า เป็นไม้ rosewood นั่นเองนะฮะ หมุดเป็นพลาสติก มี dot ตรงกลางสีขาวแบบนี้เลยนะฮะ saddle เป็นพลาสติกนะฮะ สายที่เขาให้มาเป็นเบอร์สิบนะฮะ fingerboard เป็น rosewood สีดำแบบนี้เลยนะครับ fret เขาให้มา ยี่สิบ fret นะครับ ต่อไปฮะ nut เป็นพลาสติกเหมือนกันนะครับ อ่ะ ดู headstock เขาครับ headstock มีโลโก้ Amari อ่า สวยๆแบบนี้เลยดูว่าพรีเมียมนะ แล้วมีลายเหมือนขนนกหรือเปล่า ไม่มั่นใจเหมือนกันนะฮะ แต่ดู cool มากๆ อ่ะ หัวก็มนๆแบบนี้นะครับ อ่ะ ลูกบิดเป็นสีดำแบบนี้เลย มีโลโก้ของ Amari อยู่ด้วย อ่ะ ผมบอกเลยว่าหรูหรามากๆ อ่ะ ไม้คอเป็นไม้มอฮอกกานีนะฮะ ตัวนี้เขาให้ภาคไฟฟ้าเป็นของ Enya มาด้วยนะฮะ มี tuner ด้วย โอ้โห คุ้มค่ามากๆนะฮะ มีเล้าเสร็จด้วยนะครับผมนะ สวยๆแบบนี้เลย และมี binding รอบ body ด้วย โอ้โห ผมบอกเลยว่าพรีเมียมโคตรๆนะ นี่ก็เป็นสเปคทั้งหมดของเขาแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันดีกว่าครับผม โอเคครับ เรามาฟังเสียงแบบละเอียดกันดีกว่านะฮะ เดี๋ยวผมจะเริ่มจากการเกานะฮะ เป็นภาคเสียงปกติเนาะ โอเคครับ ไปดูนะฮะ ใช้ได้เลยนะฮะ ย่านเสียงแหลมเสียงเบสมานะ เสียงแหลมก็ออกชัดดีนะฮะ ลองโซโล่มากดีกว่านะฮะ มาเป็นเม็ดเลยนะ โหใช้ได้เลยสำหรับเจ้า Amari นะตีคอร์ดมันดีกว่าดูนี่มันสว่างขนาดไหน โอ้ผมบอกเลยว่ากังวานนะ ใช้ได้เลยนะซาวมาแบบ warm ๆอุ่นๆนะ ใช้ได้เลยฮะผมชอบโอเคฮะเดี๋ยวเราไปดู เสียงไฟฟ้ากันบ้างดีกว่าไปครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาฟังในส่วนของเสียงภาคไฟฟ้าแล้วกันนะฮะปิกอัพของเขาเป็นของ Enya นะฮะไปดูกันฮะ โหกังวานนะผมว่าใช้ได้เลย นะ มาเต็มนะฮะเสียงมาดูหน้าตาของเขากันนะฮะ มีจอ แอล ซี ดี นะฮะบอก อ่ามี tuner เออไว้ตั้งสายได้นะฮะตัวนี้จอบอก tuner นั่นเองนะครับอ่ะมีปุ่มเบส เพิ่มย่านเสียงทุ้มนั่นเองนะฮะต่อไปฮะปุ่ม middle อ่ะเสียงกลางนั่นเองนะครับ ต่อไปฮะ ปุ่ม treble อ่าเป็นเสียงแหลมนั่นเองนะฮะและมีปุ่ม fade ให้ด้วยโอ้โห fade คืออะไรก็ fade ก็คือ ช่วยในการแบบกีตาร์เราเวลาเสียงมันหอนเนี่ยกดปุ่มนี้ไปเนี่ยช่วยได้เลยนะฮะ มีไฟ คอยเตือนแบตเตอรี่หมดด้วยนะครับปุ่ม volume เนาะ tuner โอเคนะฮะ อ่ะปุ่มเสียบแจ็คโอ้โหนี่ทีเด็ดเลยนะมี รูเสียบ เอ็กซ์ แอล อาร์ โอ้โหทำให้สัญญาณมาเต็มขึ้นอีกโอ้โหมีรูแจ็คกับ เอ็กซ์ แอล อาร์ โอ้โหคุ้มจริงๆนะฮะ เดี๋ยวเราลองมาปรับเล่นกันดูดีกว่านะฮะว่ามันจะตอบสนองแค่ไหนนะฮะเจ้า Enya ตัวนี้โอเคครับตอนนี้ผมปรับกลางไว้หมดเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะลดเบสลงครับ เดี๋ยวเราลองมาเพิ่มเบสดู ผมหมุนสุดเลยนะฮะ มานะมานะ ใช้ได้เลยนะสำหรับย่านเสียงเบสออกมาเยอะเลยทีเดียวอ่ะมาดูเสียงกลางกันบ้างดีกว่า ผมจะลดสุดนะครับ ลองหมุนสุดดู มาไว้มาไว้ ใช้ได้นะเสียงกลางออกมา เยอะเลยทีเดียวเชียวนะฮะต่อไปครับเสียงแหลม มาดูบิดสุด ไม่บิดสุดดิลดสุดเออพูดผิดขอโทษ <laughs> มา ลองหมุนสุดดูมั่งดีกว่านะครับ ตอบสนองทุกย่านเสียงเลยนะ ออกแอมโหดีมากอะเสียงแบบเต็มเลย อ่ะลองหมุนวอลลุ่มสุดดูว่าจะมีเสียงหอนไหม โหดังเลยนะดังเลย ปุ่มเฟดฮะอ่ะลองดูฮะว่า เฟดเนี่ยมันช่วยอะไร ลองกดดูนะฮะ อันนี้คือกดอยู่นะครับ มันทำให้เสียงแน่นขึ้นนะความคิดผมนะจากที่ผมฟังผมว่าเสียงมันแน่นขึ้นนะลองกดออกดูลองเปรียบเทียบกันดูฮะ เออทำให้เสียงแน่นขึ้น และลดการ หอนของเสียงนั่นเองอ่าเวลามีเสียงรบกวนเนี่ยกดเฟดนี่ช่วยได้เลยโอ้โหผมบอกเลยว่าเอ็นยาทำมาได้ ครบอ่าเขาเรียกครบเลยดีกว่าเนาะ สำหรับเสียงนะผมว่านะโหทำมาได้ดีเลยทีเดียวเชียวนะฮะเสียงย่านทุ้มกลางแหลมเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยว่าออกมาครบเลยนะ ออกงานได้เลยเออ พูดงี้เลยดีกว่าเอาไปออกงานเล่นร้านได้สบายหรือแน่นอนนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราสรุปกันดีกว่าครับผม โอเคครับเรามาสรุปกันดีกว่านะครับว่าตัวนี้น่าซื้อขนาดไหนเริ่มที่ข้อแรกกันเลยฮะ งานประกอบโอ้โหผมบอกเลยว่าทำมาค่อนข้างดีมากๆเลยทีเดียวนะการเคลือบสีอะไรของเขาผมว่า ใช้ได้เลย มีตำหนิบ้างนิดหน่อยรอยฝุ่นแค่นั้นเอง โอ้โห แต่ไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วเนาะ แต่โดยรวมคือดี อ่ะ ผมเชียร์นะฮะ ตัวนี้ ต่อไปครับ เรื่อง touching ผมว่าโรงงานเนี่ยเขาตั้งมาสูงไปหน่อย สำหรับมือใหม่เนี่ย เจ็บนิ้วแน่นอนนะฮะ แต่ไม่ต้องห่วงนะฮะ ทางร้านเรามีบริการ set up ให้ฟรีนะครับผมนะ ไม่ว่าจะเป็น nut สายคอตรงหรือยังอะไรหรือยัง โอ้โหอ้อแล้วยังมีประกันจากเต่าแดงให้ไปด้วยนะฮะ โอ้โห บอกเลยว่าสบายใจสบายมือ โอ้โห จบอะอืม ตัวเนี้ยจบนะ โอเคครับ ต่อไปเรื่องเสียง อ่า เรื่องเสียงผมว่าเสียงเขาออกมาแบบ กังวานกังวานนะ นุ่มๆ โทนแบบออกไปทางแบบสว่างสว่างนะ ใช้ได้เลย ไปเล่นกับพวกอะไร Singular โอ้โห Room สามสิบเก้า โอ้โห ผมบอกเลยว่าสบาย เล่นตัวเล็กด้วย โอ้โห เล่นง่ายๆนะ โอเคครับ ข้อสังเกตของเจ้าตัวนี้เนี่ย ผมว่านะ คือเสียงมันจะออกมาไม่เท่าตัวแบบตัวไซส์ใหญ่ๆอยู่แล้วแหละเนาะ อยู่ที่ความเข้าใจของแต่ละคนนะ บางคนอาจจะไม่ชอบไซส์เล็กๆ เพราะว่าแบบเสียงมันออกมาไม่เต็มหรือว่ายังไง อยู่ที่ดุลพินิจของเราครับ เราชอบแบบไหนเนาะ โอเคนะฮะ ต่อไปฮะ ฉายาเจ้าตัวนี้เนี่ย ผมให้เลยฮะ น้องซูชิ โอ้โห เป็นไงฮะ โอ้โห หิวเลย บอกเลยนะ ทำไมถึงให้น้องซูชิ โอ้โห ด้วยความอร่อยของเสียงนั่นเองนะฮะ โอ้โห ต้องเป็นน้องซูชิเท่านั้น ผมชอบมากเลยนะ อร่อยมาก นะครับ ต่อไปคะแนน อ่า คะแนนผม จากที่ดูเนื้องานแล้วกับราคาแล้ว โอ้โห ผมให้เลย สี่จุดห้า คะแนนนะฮะ โอ้โห แจ่มมากๆ ทำไมถึงให้ สี่จุดห้า โอ้โห ราคาถูกมากๆ และสเปคที่เขาให้มาคือแบบ จัดเต็ม แล้วมีภาคไฟฟ้าให้อีก โอ้โห จะคุ้มไปไหนพี่นะ อ่ะ แล้ว ศูนย์จุดห้า หายไปไหน อย่างที่บอกครับ บางคนอาจจะไม่ชอบไซส์เล็กไง เออ อาจจะชอบไซส์ใหญ่ ไซส์เล็กก็แล้วแต่คนแล้วกันเนาะ โอเคฮะ ถ้าถามว่ากีตาร์ตัวนี้เหมาะกับใคร อ่ะ ผมบอกเลยว่า มือกีตาร์หน้าใหม่ โดนแน่นอน และ อ่า ใครอีกอะอ่ะ คนที่เดินทางบ่อยๆ เออ อยากกีตาร์ไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนด้วย โอ้โห ได้ตัวเล็กๆไป พกพาง่ายสะดวก เออ จริง ต่อไปฮะ น้องผู้หญิง เออ น้องผู้หญิง ที่แบบต้องการกีตาร์ไซส์เล็กๆ โอ้โห ได้เลย คือตัวนี้มันจบอยู่แล้วนะ เสียงดีด้วย ภาคไฟฟ้ามาด้วย โอ้โห จบอยู่แล้วนะครับ นะ เหมาะสำหรับทุกรุ่นทุกวัยอยู่แล้วนะครับ นะ โอเคครับ เราอยู่ในช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้วนะครับ คนไหนถูกใจกีตาร์ตัวนี้เนี่ย เข้ามาลองได้ที่ร้านเต่าแดงอยู่จังหวัดนครปฐมนะฮะ ถ้าใครไม่สะดวกเดินทางมา อ่ะ ทางร้านเรามีบริการจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านท่านกันเลยทีเดียวเชียว ฟรีกันครับ โอ้โห ย้ำนะฮะว่าฟรีจริงๆ ไม่หลอกลวงนะฮะ โอเคครับผม มาดูที่ราคาของเจ้าตัวนี้กันดีกว่า ฟังกันมาเยอะแล้วเนาะ รุ่นโป่งธรรมดาเนี่ย ราคาอยู่ที่ สามพันสองร้อยยี่สิบ บาท แต่เราไม่ขายฮะ ซื้อวันนี้รับไปเลยฮะ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทแค่นั้นเอง โอ้โห ผมบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆ อ่ะ ส่วนโป่งไฟฟ้าจากราคา สี่พันสามร้อย บาท เหลืออยู่ที่ สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเอง โอ้โห ผมบอกเลยว่าถูกมากๆนะฮะ และได้ของดีกลับบ้านไปสบายใจแน่นอนนะฮะ เออและยังไม่พอ โอ้โห เกือบลืมเลย มีของแถมให้ด้วยนะฮะ Amari นะฮะ กระเป๋ากีตาร์ฮะ ยี่ห้อคอ โอ้โห ให้ไปเลยครับ ฟรี แจก นาทีแจกเท่านั้น อ่า แล้ว pick สามทางนะฮะ เป็นยี่ห้อคอ ตัวนี้เป็นรุ่น limited เลยนะฮะ มีสามด้านนะฮะ สามขนาด โอ้โห ผมบอกเลยว่าคนอยากได้เยอะมากๆนะฮะ มี pick แล้วต้องมีอะไรอีกครับ มีที่เก็บ pick นั่นเอง โอ้โห เอาไปติดได้เลย เท่ๆเลย ผมบอกเลยว่าสาวกรี๊ดแน่นอน อ่า มีสายสะพายให้ด้วยนะฮะ ของคอนะฮะ อันนี้วัสดุอย่างดีนะฮะ บอกเลยว่าผมใช้อยู่ตลอด อ่ะ ต่อไปฮะ ตารางคอร์ดสิบคอร์ดนะฮะ ที่มือกีตาร์ต้องรู้ โอ้โห ถือว่าเป็นพื้นฐานของมือกีตาร์เลยนะฮะ สิบคอร์ดนี้ แจกไปเลยฮะ ฝึกกันมันมือแน่นอนนะครับ โอเคครับ ถ้ามีคำถามอยากปรึกษาเนี่ย เข้ามาปรึกษาได้ตามช่องทางด้านล่างได้เลยนะฮะ ใครที่ใช้ไลน์ใช้ Facebook อยู่เนี่ย ทำตามด้านข้างได้เลยนะฮะ ผมทำไว้ให้หมดแล้วนะครับ อยากดูรูปภาพสวยๆ ของเจ้ากีตาร์ตัวนี้เนี่ย เข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์เต่าแดง music dot com นะฮะ วันนี้ผมกับน้องซูชินี่แบบโอ้โห ผมเอากลับไปกอดแน่นอนฮะ วันนี้น้องซูชิ อ่ะ โอเคฮะ ย้ำกันอีกครั้งนะฮะ การซ้อมเป็นหน้าที่ของคุณ แต่ถ้าเครื่องดนตรีเป็นหน้าที่ของเต่าแดงนะฮะ ไม่อยากพลาดคลิปเด็ดๆแบบนี้นะฮะ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม วันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ